สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีเสนอ เทคนิคการต่อเชือก ด้วยวิธี Double Dragon Bend ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับเมื่อต่อมาแล้วเนี่ยรัดกันแน่นนะครับโดยใช้เชือกพันกันสองรอบแล้วก็ล็อกปลายเชือกกลับมายังเชือกหลัก เป็น Double Dragon Bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย เหนียว วิธีทำนะครับถ้าพร้อมแล้ว มารับชมกันเลยครับเราเตรียมเชือกที่จะต่อนะครับ คือเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ พันรอบมือไปสองรอบ เป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นพับเข้ามายังเชือกหลัก ลักษณะนี้แล้วก็กดเชือกหลักขึ้นมาเป็นหูนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ ขึ้นมาเป็นหู หลังจากนั้นเราก็นำเชือกที่จะต่อ คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ สอดจากข้างหลังมาข้างหน้า ได้แบบนี้ หลังจากนั้นดึงเชือกหลักเส้นสีแดงเพื่อดึงห่วงหูสีน้ำเงินเข้าไปแล้วจัดเข้าที่ก่อนตามรูปแล้วเนี่ยก็คือเป็นเงื่อนขัดสมาธิสองชั้นนั่นเองนะครับตามลักษณะได้เงื่อนนี้นะหลังจากนั้นเราจะล็อกปลายเชือกวิ่งของเส้นสีน้ำเงินเพื่อให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเราก็จะเอาเชือกวิ่งคือเส้นนี้สอดเข้าไปตามเชือกวิ่งเส้นสีแดงในห่วงสีน้ำเงินได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับเราก็จะได้เป็นเงื่อนต่อเชือก Double Dragon Double dragon bend หรือ เงื่อนต่อเชือก โดยเริ่มต้นจาก เงื่อนขัดสมาธิสองชั้น ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ